สวัสดีค่ะ วันนี้หมอมีคำแนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า มาฝากกันค่ะ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า อาจจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการมีไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจหอบเหนื่อย จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส นอกจากนี้การกักตัวอยู่ในห้องจะทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย รู้สึกไม่มีแรงได้ค่ะ วันนี้หมอจะมาสอนวิธีการออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูปอดและร่างกาย โดยควรทำตั้งแต่เริ่มมีอาการเพียงเล็กน้อยหรือยังไม่แสดงอาการ และควรทำอย่างน้อยวันละสองรอบเช้าและเย็นค่ะ
งานกายภาพบำบัดเราก็จะมาแนะนำในเรื่องของการฝึกการหายใจค่ะ เพื่อที่จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อกระบังลมมีความแข็งแรงนะคะ เพิ่มการขยายตัวของทรวงอกค่ะ และก็ทำให้ลดการคั่งค้างของเสมหะค่ะ ป้องกันภาวะเรื่องของการปอดแฟบค่ะ ในเรื่องของการฝึกการหายใจนะคะ เราจะมีทั้งหมดอยู่ สี่ท่าค่ะ หนึ่ง ท่าการหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมนะคะ ในเรื่องของการฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมนะคะ ก็คือให้นั่งอยู่ในท่านั่งที่สบายนะคะ แล้วก็มือทั้งสองข้างวางไว้ที่หน้าท้องนะคะ หายใจเข้าโดยให้ท้องพองออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทางจมูกช้าๆนะคะ ทำแบบนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สองค่ะ เป็นการฝึกหายใจโดยใช้ปอดส่วนล่างนะคะ เราจะใช้มือทั้งสองข้างนะคะ วางไว้ที่ชายโครงทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ค่อยๆหายใจเข้าทางจมูกช้าๆนะคะ แล้วก็หายใจออกทางจมูกค่ะ ให้รู้สึกว่าชายโครงเนี่ยมันขยายตัวดันมือทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ ทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สามค่ะ เป็นการฝึกหายใจร่วมกับการเคลื่อนไหวของทรวงอกทางด้านหน้านะคะ ซึ่งในท่านี้เราก็คือนั่งอยู่ในท่านั่งที่สบายนะคะ แล้วเราก็หายใจเข้าทางจมูกนะคะ พร้อมกับยกแขนขึ้นทางด้านหน้าค่ะ จนสุดแขนนะคะ แล้วในช่วงที่หายใจออกนะคะ ก็ให้เป่าลมออกทางปากช้าๆ พร้อมกับเอาแขนลงค่ะ ทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สี่ค่ะ เป็นการฝึกหายใจนะคะ ที่ร่วมกับการเคลื่อนไหวของทรวงอกทางด้านข้างค่ะ ในท่านี้เราก็จะอยู่ในท่านั่งนะคะ ที่ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็สบายนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆนะคะ กางแขนทั้งสองข้างขึ้น พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมออกหายใจทางปากช้าๆ ร่วมกับเอาแขนลงค่ะ ทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งค่ะ ผู้ป่วยที่หายใจไม่สะดวกนะคะ เราจะมีวิธีการฝึกเพื่อระบายเสมหะนะคะ ทำให้มีการหายใจที่โล่งขึ้นค่ะ เป็นการหายใจออกแบบเร็วและแรงค่ะ การฝึกหายใจออกแบบเร็วและแรงนะคะ เราจะให้นั่งอยู่ในท่าที่สบายค่ะ ให้หายใจเข้าทางจมูกให้สุดนะคะ พร้อมกับเขม่วพุงแล้วก็หายใจออกมาทางปากแบบเร็วและแรงค่ะ ผู้ป่วยโควิดค่ะ ควรมีการออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายนะคะ เพิ่มความแข็งแรงนะคะ ป้องกันภาวะการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อ เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เป็นปกติค่ะ การออกกำลังกายนะคะ จะมีสองแบบค่ะ คือการออกกำลังกายในท่านั่งนะคะ และการออกกำลังกายในท่านอนค่ะ ซึ่งในแต่ละท่าที่ทำนะคะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ การออกกำลังกายในท่านั่งค่ะ ท่าแรกให้นั่งตัวตรงนะคะพร้อมกับยกแขนขึ้นเหนือศีรษะช้าๆค่ะ ค่อยๆลดแขนลงค่ะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สอง กางแขนขึ้นทางด้านข้างนะคะ ขึ้นเหนือศีรษะค่ะ พร้อมกับค่อยๆลดแขนลงค่ะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สามค่ะ งอศอกขึ้นและลงค่ะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สี่ค่ะ ยกขาขึ้นให้เข่าเหยียดตรง ค้างไว้ สิบ วินาที ทำทีละข้างนะคะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ท่าออกกำลังกายในท่านอนค่ะ ท่าที่หนึ่ง นอนหงายงอขาขึ้นช้าๆนะคะ แล้วค่อยๆเหยียดขาออกค่ะ ทำทีละข้างค่ะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สอง นอนหงายค่ะ ชันขาทั้งสองข้างขึ้น ค่อยๆยกสะโพกขึ้นช้าๆนะคะ ทำค้างไว้ประมาณ ห้า วินาทีค่ะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ ท่าที่สามค่ะ นอนตะแคง ค่อยๆกางขาขึ้นนะคะ แล้วก็ลดขาลงค่ะ ทำทีละข้างค่ะ ให้ทำซ้ำประมาณ สิบ ครั้งค่ะ
ข้อควรระวัง ไม่ควรออกกำลังกายขณะมีไข้ หากขณะออกกำลังกายมีอาการหอบเหนื่อย ใจสั่น แน่นหน้าอก ตามัว เวียนศีรษะ ควรหยุดออกกำลังกายทันทีและปรึกษาแพทย์ หากมีเครื่องวัดออกซิเจน ควรวัดออกซิเจนก่อนและหลังออกกำลังกาย หากออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ควรหยุดและปรึกษาแพทย์ค่ะ